สวัสดีครับ ดวงชาวราศีสิงห์ปี 2567 นะครับ ดวงโดยรวมของชาวราศีสิงห์ปีนี้นะครับ เน้นการทำบุญเป็นหลัก เพื่อเสริมสร้างและต่อยอดบุญบารมีของตัวท่านเองต่อไปในอนาคตนะครับ ซึ่งผลของการสร้างเสริมบุญบารมีในปีนี้นะ จะส่งผลต่อเรื่องโชคลาภ การเงิน การงาน และความรักของท่านให้ดีขึ้นได้ภายในปีนี้นะครับ วันที่เหมาะกับการเสี่ยงโชคคือวันอังคาร พุธ และวันพฤหัส วันที่พึงหลีกเลี่ยงกับการทำกิจการและการทำการมงคลต่างๆ คือวันศุกร์และวันเสาร์นะครับ เดือนที่เป็นมงคลและเหมาะกับการลงทุน การค้า การเจรจา เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตนะครับ คือเดือนกุมภาพันธ์ มีนาคม เมษายนนะครับ มีเกณฑ์ได้ลาภเข้ามาก้อนใหญ่ด้วยนะ ต่อไปดวงการงานนะครับ สำหรับท่านที่ทำงานในที่ใดที่หนึ่งมาเป็นระยะเวลายาวนานแล้วนะครับ แล้วยังไม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ ปีนี้มีโอกาสเติบโตนะครับ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบก้าวกระโดดเลยนะครับ เมื่อหน้าที่การงานมันดีขึ้นใช่ไหม การเงินก็จะดีขึ้นตามไปด้วยนะ โดยเฉพาะท่านที่ทำงานทางด้านการสื่อสาร การขนส่ง การพบปะผู้คน การเจรจาการค้าต่างประเทศนะครับ จะไปได้ดีมากๆสำหรับท่านที่ทำงานรับราชการนะ ปีนี้ท่านจะต้องทำบุญทำทาน สร้างบารมีเพื่อเสริมดวงเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะครับ ให้เจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะ เพราะตามดวงแล้วเนี่ย ปีนี้นะ มันมีเกณฑ์ที่เงินเดือนจะเพิ่มมากขึ้นไปได้อีกด้วยนะครับ แต่เพื่อเป็นการเร่งความเร็วนะ และเร่งประสิทธิภาพท่านจะต้องเสริมดวงในจุดนี้นะครับ โดยการสร้างบุญทำทานปล่อยปลา ปีนี้นะ ต้องทำนะครับตามดวงแล้วให้ไปปล่อยเดือนพฤษภาคมกับมิถุนายนนะ 2 เดือนนี้นะ จะดีมากๆตามเกณฑ์ของดวงชะตาของท่านนะครับ ต่อไปดวงการเงิน เมื่อการงานมันดีนะครับ การเงินมันก็จะดีตามนะ มันแยกกันไม่ออกอยู่แล้วนะครับ ดวงปีนี้นะครับ จะมีโชคลาภเข้ามาจากญาติผู้ใหญ่ด้วยส่วนหนึ่ง จากการทำงานของเราด้วยนะ ส่วนหนึ่ง คุณอาจต้องขอพรขอให้ถูกรางวัลนะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือองค์เทพที่คุณนับถือนะครับจากญาติผู้ใหญ่ที่อยู่ในบ้านของคุณเองนะ โดยสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือองค์เทพนะครับ ท่านจะดลใจให้ญาติผู้ใหญ่เขาจะพูดขึ้นมาเล่นๆ และมันก็จะเป็นไปตามนั้นนะครับ คุณต้องสังเกตเอาด้วยนะ ต่อไปดวงความรักนะครับ ความรักสำหรับคนมีคู่นะ โดยเฉพาะท่านที่เป็นแฟนกันหรืออยู่ด้วยกันมานานแล้วนะครับ ด้วยความยาวนานของการที่อยู่ด้วยกันน่ะ ความรักก็อาจจะมีแบบจืดจางกันลงไปบ้างนะ ท่านต้องหมั่นเติมความหวานให้กับกันโดยการพากันไปท่องเที่ยว พักผ่อนหย่อนใจกันบ้างนะครับ สำหรับท่านที่ยังโสดนะคนที่จะเข้ามาหาคุณภายในปีนี้นะครับจะมีทั้งดีและไม่ดีนะ ผมจะให้ข้อสังเกตเอาไว้อย่างหนึ่งนะคนที่มาดีกับคุณก็คือคนที่เขาทำมากกว่าพูดนะหรือคนที่เขาแสดงออกทางด้านความรักโดยการกระทำให้คุณเห็นว่าเขารักคุณจริงๆกับคนที่มาไม่ดีก็คือคนที่เน้นหยอดคำหวานว่ารักคุณเหลือเกินแต่ไม่เคยทำอะไรให้เลย นะทำนองรักแต่ปากแต่ไม่แสดงออกทางการกระทำว่าเขารักคุณเดี๋ยวคุณจะรู้ได้เองครับ ถ้าไม่มั่นใจก็ทักมาถามผมได้นะทักมาทางเว็บไซต์หรือทางสื่อต่างๆก็ได้นะครับส่วนตัวนะทางข้อความในนี้ก็ได้นะ ต่อไปดวงสุขภาพ สุขภาพปีนี้ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ แข็งแรงด้วยระวังโรคที่เกิดจากการนั่งนานๆนะและไม่ค่อยได้ขยับร่างกายแล้วต้องพยายามเคลื่อนไหวร่างกายหน่อยหรือมีท่ากายบริหารแบบเบาๆนะเพื่อที่จะทำให้ร่างกายไม่ตึงจนเกินไปนะครับ โอเคจบแล้วสุดท้ายนี้ผมขออวยพรให้ทุกๆท่านที่เกิดในราศีสิงห์นะครับจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการนะครับเงินทองไหลมาเทมาไปไหนก็ขอให้มีแต่คนรักคนเมตตาเจริญก้าวหน้ามั่นคงในหน้าที่การงานนะครับสาธุทุกท่านนะครับสวัสดีครับ